嘿呦，祝你今年发大财嘞，今年发大财。财神爷嘞，财神爷嘞，大家见面笑颜开，恭恭敬。
หมายเลขต่อไปเชิญครับ อ่ะไหนลองแนะนำตัวให้พี่ดูหน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางจิระนันท์ ประสงค์ค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ชั้นปีที่สองค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
วันนี้มีความสามารถพิเศษหรืออยากจะโชว์อะไรให้พี่ๆทีมงานได้ดูหรือเปล่าครับ
ก็ความสามารถพิเศษนะคะ ก็มีรำไทยกับเป็นลีดค่ะ เป็นลีดของคณะค่ะ
งั้นไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษาจีนสิ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องพี่ให้แนะนำตัวภาษาจีนครับไม่ใช่พูดสำเนียงจีน อ่ะไม่เป็นไร แล้วรู้เปล่าเนี่ยมันเป็นหนังเรื่องอะไรครับ ชื่อชื่อหนังเรื่องอะไร
ชื่อหนัง ชื่อชื่อว่าไหวดีที่รักค่ะ
ทำไมน้องถึงมาแคสหนังเรื่องนี้ครับเนี่ย
ก็หนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับตรุษจีนนะคะ แล้วก็เป็นหนังจีนๆซึ่งแบบว่า ไม่ค่อยเห็นที่ไหนค่ะก็เลยแบบเอออยากลองมาดูแบบมันแปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเชื้อสายจีนป่ะครับเนี่ย
เปล่าค่ะหนูเป็นคนเหนือค่ะ
หรอครับ หนังเราหนังจีนนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะโอเคไหนไหนไหนลองเต้นเพลงจีนให้พี่ฟังสักเพลงเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่เปิด music ก่อนนิดนึง
เพลงเรา
อ่ะต้องเต้นให้ได้ครับน้องมันเป็นโจทย์นะครับ
开封有国包青天，铁面无私辨忠奸。江湖豪杰
อ้าวยังไม่พออีกเหรอ
来相助
อ่ะโอเคโอเคพอก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะ ว่าผ่านไม่ผ่านยังไง
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องครับเดี๋ยวครับ กลับมาก่อนแป๊บนึงเฮ้ยเอาดีป่าวะ
ค่ะ
แม่เขาเส้นมาเอาเขาเหอะ
โอเค น้องครับ น้องได้ไปต่อครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ